Cryptocurrency เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีทั้งข้อดี ข้อเสีย และความเสี่ยงเฉพาะตัว นี่คือบทสรุปในแต่ละด้านที่คุณสอบถาม ข้อดีของ cryptocurrency หนึ่ง. ไร้ตัวกลาง Decentralized ไม่ต้องผ่านธนาคารหรือสถาบันการเงินกลาง ลดค่าธรรมเนียม และเพิ่มความรวดเร็วในการโอนเงินทั่วโลก สอง. โปร่งใสและตรวจสอบได้ ข้อมูลการทำธุรกรรมบันทึกในบล็อกเชนทำให้ตรวจสอบย้อนหลังได้ สาม. การลงทุนและโอกาสเติบโตสูง เหรียญบางตัวมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดในระยะเวลาไม่นาน สี่. การเข้าถึงทางการเงิน เปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร สามารถเข้าถึงระบบการเงินโลกได้
อย่าง Shiba Inu ปีเริ่มต้น เอ ยี่สิบ ราคาเริ่มต้นประมาณสุดโลกหาม ราคาสูงสุดโดยประมาณอมสองพันแปดร้อยแปดสิบปอนด์ปีสองพันสิบเอ็ดดอลลาร์ การเติบโตมากกว่า สิบเจ็ด ten billion percent ชีบีเป็นหนึ่งในเหรียญมีที่เติบโตเร็วที่สุดในเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์คริปโต โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับความนิยมจากกระแสโซเชียลมีเดีย สอง. Doge ปีเริ่มต้นยังทองสิบสามราคาเริ่มต้นประมาณนี้ยังฟองลงสองราคาสูงสุดโดยประมาณอุงสองสิบสามเอง การเติบโตประมาณสามหกสี่สี่สามเก้าเปอร์เซ็นต์ Doge เริ่มต้นจากเหรียญล้อเลียน แต่ได้รับแรงหนุนจากบุคคลอย่างเอลอน มัสก์และกลายเป็นสัญลักษณ์ของคริปโตมีมี XRP X R P แอคอนซิซอราคาเริ่มต้นประมาณหังฟงฮานาลราคาสูงสุดโดยประมาณสามแปดฟีเฮฟนีการเติบโตประมาณเจ็ดหกหกเปอร์เซ็นต์ X R P เป็นเหรียญที่มีเป้าหมายชัดเจน ด้านการโอนเงินระหว่างประเทศ และเคยติดอันดับท็อปซ้ายของตลาดคริปโต
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บางด้วยนะจ๊ะ